สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเตาเส้นนะครับเตาเส้นหรือเรียกอย่างก็คือเตาย่างทั่วไปนี่แหละครับ แต่เขาเรียกเตาเส้นเพราะว่ามันยาว แล้วก็เป็นเส้นๆนะครับ เตาเส้นตัวนี้ทำจากสแตนเลสนะครับมีส่วนผสมก็คือตัวเป็น body สแตนเลสทั้งหมดเลยแต่ตะแกรงจะเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้จะมีหูจับ เป็นหูเอาไว้สำหรับยกนะครับ นี่คือหูสำหรับยก มีทั้งสองข้าง เตาตัวนี้ก็จะมี ความยาวอยู่ที่24นิ้วนะครับ ความกว้างของตัวเตาอยู่ที่ ประมาณ6นิ้วครึ่งนะครับ ความสูงทั้งหมด โดยรวมอยู่ที่7นิ้วครึ่ง โดยประมาณนะครับแล้วก็ขาสูงจากพื้นอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับ อันนี้ขาสูงจากพื้นก็คือ2นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าในตัวมันมีอะไรบ้างเริ่มจากชิ้นบนก่อนนะครับ ไล่ลงไปข้างล่างชิ้นบนก็คือจะเป็นตะแกรงย่างนะครับตะแกรงย่างตัวนี้ก็จะเป็นทำมาจากเหล็กนะครับ ทำมาจากเหล็ก ตะแกรงย่าง ตะแกรงรองถ่าน อันนี้คือตะแกรงรองถ่านนะครับไว้สำหรับรองถ่าน แล้วก็อันนี้ก็คือตัวมัน ตัวภายในของมัน ให้ดูกันชัดๆตัวภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเอาไว้สำหรับรองตะแกรงรองถ่านนะครับ เนี่ยครับ ไว้สำหรับรองตะแกรงรองถ่าน อันนี้ก็จะเป็นปากสำหรับเอาไว้เขี่ยขี้เถ้านะครับ อันนี้ตะแกรงเราก็ใส่ไปก่อนเป็นชั้นแรก ชั้นแรกคือใส่ตะแกรงรองถ่าน ก็จะพอดีกับ ตรงนี้ที่รองเอาไว้ แล้วก็เราก็ใส่ตะแกรงย่างครับ วิธีเก็บรักษานะครับสำหรับตะแกรงย่างที่ไม่อยากให้เกิดสนิมนะครับ ทำง่ายๆเพียงแค่ ตอนที่เราใช้งานเสร็จแล้วเวลาเราทำความสะอาดก็คือเราทำความสะอาดด้วยจะเป็นแฟบหรืออะไรก็ตามเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ชโลมน้ำมัน หลังจากการใช้งานขอให้ชโลมน้ำมันนะครับจะสามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน ไม่เป็นสนิม แล้วตัวมันนะครับมีทั้งหมดหลายไซส์นะครับตั้งแต่เบอร์ 14 16 18 20 22 24 ทั้งหมด 6 ไซส์นะครับ ขนาด ตัวจะเท่ากันหมดแต่ต่างกันที่ความยาวของตัวอย่างเดียว ถ้าตัวเล็กก็คือจะสั้นลงแค่นั้นแล้วก็ขยับขยับขยับไปเรื่อยๆตามความยาวนะครับ 14 16 18 22 แล้วก็ 24 นะครับ ลองเลือกใช้นะครับหาขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับก็อย่างแม่ค้าก็ควรจะเป็น 24 ก็จะพอดีหรือ ถ้าเป็น แม่ค้าขายไม่เยอะก็เราก็ลดขนาดเอาแต่ราคาต่างกันไม่มากครับ ถ้าขนาดเล็กก็จะเหมาะกับตามบ้านนะครับสามารถย่างได้ทุกอย่างนะครับย่างหมูปิ้งหมูแผ่นหมู หรือจะเป็นย่าง หมาล่าย่างอะไรก็ได้นะครับลองหาดูนะครับ ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ